ทองคำนะครับจริงๆแล้วแผนการเทรดที่ผมตั้งใจจะมา แชร์เนี่ยก็คือจะบอกจุด sell เอาไว้ที่เส้นบริเวณเส้นเหลืองนะครับโอเคมันจบไปแล้วนะ อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาหาจังหวะเทรดกันใหม่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้สดๆเลยดีกว่า ส่วนของทองเนี่ย ในระดับหนึ่งชั่วโมงหรือว่าในระดับสิบห้านาทีอ่ะผมวิเคราะห์แถมให้แล้วกันเป็นการเล่นสั้นนะครับ เอาสดๆเลยตอนนี้เลยนะครับหาจังหวะเล่นสั้นตอนนี้เลยสำหรับทองขอดูนิดนึงนะครับขอใช้เวลานิดนึงไหนใครอยากให้ผมวิเคราะห์สดบ้างทองนะครับช่วยกดเลขสิบสองมาอ่ะเลขสิบสองมาให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูกราฟหน่อยเดี๋ยวหาจังหวะเทรดสดให้ในคืนนี้เลยนะครับ เสียดายมาก คือ ตรงนี้มันมีความเป็น shark pattern นะครับเป็น shark pattern ที่จบไปแล้ว ซึ่งมันกำลังจะเข้าสู่ pattern ต่อไปเราเรียกว่า pattern ห้าสิบนะครับ pattern ห้าสิบเนี่ย คือ องค์ประกอบของเขามันจะคล้ายกับ Quasimodo pattern จริงๆพูดว่า Quasimodo pattern ก็ได้นะตัว pattern ห้าสิบ มันคืออย่างนี้ อันนี้คือเราจะโฟกัส buy นะ นี่คือไหล่ทางซ้าย อันนี้คือหัวตรงกลางนะครับ อันนี้คือ confirm หัวนะครับ ขึ้นไปด้านบนตรงนี้ แล้วมีโอกาสที่จะย่อลงมาลึกถึง ไหล่ทางซ้ายทางนี้นะครับ เท่าเท่ากับไหล่ทางซ้ายตรงนี้แล้วก็กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็คือถ้ามุมมองในการเทรดอีกหน้าหนึ่งของทองคำเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้อ่ะผมจะลบของเก่าออก นะ มันจะเป็นมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ทีนี้ผมจะวิเคราะห์ในทางไหล่ทางขวานะครับคือเราจะโฟกัส buy ที่ไหล่ทางขวาโดย primary หรือว่าตัวที่เราจะเทรดเป็นหลักของไหล่ทางขวาเนี่ยก็คือตัวที่เท่ากันกับไหล่ทางซ้ายนะครับตัวที่เท่ากันของไหล่ทางซ้ายเนี่ยคือ key level หลัก ที่เราใช้ในการเทรดแต่เราจะใช้ harmonic pattern ในการจับ Fibonacci ขึ้นไปด้วยนะครับ โอเคในการจับ Fibonacci เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็น คือมันจะใกล้เคียงกับเลเวล แปดสิบแปดจุดหก หรือว่า เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเชื่อตรงเลเวล แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะลงมาถึงหรือเปล่านะ แต่ให้มุมมองเอาไว้ทั้งสองฝั่งเลยก็แล้วกันนั่นคือฝั่ง sell ก็อย่างที่เห็นว่ามันจบไปแล้วทีนี้ฝั่ง buy นะครับ ฝั่ง buy เนี่ยถ้าจะมองให้เป็น Harmonic Pattern คือ มันคือ Shark Pattern เหมือนกันนะครับ อันนี้ผม ซ่อนไว้ก่อนเนาะกดซ่อนไว้ก่อน Shark Pattern โอเค มันจะลงมาที่ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว Shark Pattern ตรงนี้ อ่าลองไปดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันคือ Shark Pattern เพราะว่า หัว C เนี่ยมันเลยหัว A หัว C เลยหัว A จุดที่เป็นจุดกลับตัวเนี่ยเราเรียกว่า C point นะจริงๆแล้ว มันจะอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดหก โดยประมาณนะครับ โอเค ให้หลักการไว้ประมาณเท่านี้ แล้วก็ ตัวของ stop loss ผมจะจับจาก B ขึ้นไปหา C ตรงนี้นะครับ stop loss เอ่อ เอาเป็นประมาณนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะให้แนวทางเอาไว้ในการเอาไว้เทรดทองเลยนะ เอาไปใช้เทรดทองในช่วงนี้เลย ผมคิดว่าเอาไว้ที่นี่นะครับ โอเค take profit take profit เนี่ยเอาไว้ที่นี่ ที่ swing high ตรงนี้เลยนะครับ อาจจะมีเป้าหนึ่งต่อหนึ่ง อาร์ อาร์ เอาไว้สำรองด้วยนะครับ แต่ว่าให้เป้ากำไรหลักๆเอาไว้ที่ swing high ตรงหัว A นี้ไว้ก็แล้วกันนะ โอเค ถ้าราคาลงมาอย่างนี้นะครับ แผนการเทรดหน้า buy ของทองนะ ประมาณนี้ เอ่อถ้ามุมมองที่เราจะหาจังหวะในการ sell อีกเนี่ย ผมสามารถที่จะวิเคราะห์ให้เล็กกว่านี้อีกได้เอาไหมวิเคราะห์ให้เล็กกว่านี้อีกได้เอาไหมครับ แต่เราไปเสี่ยงกันเอาเองนะ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เทรดด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้เทรดทำไม่ค่อยชอบเทรด time frame เล็กเท่าไหร่ โอเค ใน time frame เล็กเนี่ยผมให้เป็นงี้ก็แล้วกันว่า ถ้าราคาเขาขึ้นมาทำ high high อีกรอบหนึ่ง ต้องให้ขึ้นมาทำ high high นะ บน time frame ห้านาทีเนี่ย นะครับ จะมีจุดเข้าที่หนึ่งสองเจ็ดที่นี่นะครับ อันนี้เป็นงานเทรดสั้นนะในห้านาที ถือว่าแถมแถมไป แถมแถมไปนะครับ เพราะว่าหลายๆคนรอทองอยู่ใช่ป่ะอืม ก็เข้าใจนะครับ พอได้เป็นค่าข้าวเช้าพรุ่งนี้เนาะ เทรดสั้นนะ เพราะว่ามีกำไรค่าข้าวเช้าพรุ่งนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แผนการเทรดสั้น ถ้าราคาขึ้นไปบนเส้นเหลือง focus sell ลงมา ที พี ที่เส้นเขียวตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่คือทอง ประมาณนี้ครับ นี่คือแผน sell ของทอง โอเค และนี่คือแผน buy ของทองต้องไปดูในหนึ่งชั่วโมงนะครับ แผน buy ของทองก็จะอยู่โซนด้านล่างตรงนี้นะครับ เคลียร์นะสำหรับทองคำนะครับสำหรับทองคำนะครับ